อะไรนะ
โบราณโบราณข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
โบราณโบราณดีนะรสชาติแบบนี้แดงๆไงเป็นแซ่บ
รออะไรนะก๋วยเตี๋ยวปลาอันนี้อะไร
เส้นปลาโฟ เส้นเส้น
เย็นตาโฟ
เส้นปลาโฟ
ปลารวมเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเส้นปลา
นี่เส้นปลานะไม่ใช่เส้น
ไม่ใช่เส้นหมี่
ไม่ใช่เส้นแป้ง
อืม
อืมอันนี้เป็นปลา เป็นลูกชิ้นปลานะคะ เป็นเส้น
อืม
นี่แล้วก็มี
เนี่ยปลา
แหกล้วยแหเก้ยแห
อืม
อันนี้ อ่า ต้มยำเส้นปลาเหมือนกันแต่เป็นต้มยำ
อ
เอาตะเกียบืมาก่อน
ม
น้ำต้มยำ น้ำต้มยำแบบ
อืมก็กินช้อนยาวๆอย่างนี้ถูก
มี
อืมก็เป็นเป็นเส้นปลาเหมือนกัน
ปลาเออ เป็นปลาเหมือนกันแล้วก็มีรวมลูกชิ้น รวมลูกชิ้นปลาน่ากิน อันนี้ไม่ต้องปรุงครับ อร่อยเลย
อร่อยแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่ต้องปรุงก็ได้แต่ใส่พริก
หอม
แม่ชิมไหมอ่ะ
กินได้เลยของแม่นะ
หอมอยู่ได้ไม่ต้อง ไม่ต้องปรุงไม่ต้อง
อืม
หน้ามืด
อร่อย
อยู่ฝั่งนี้ก็เลยหน้ามืด
เหมือน
ปรุงอะไรป่ะปรุง
ก็เลย
เหมือนก๋วยไม่ได้ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวสมัยโบราณ
อะไรป่ะ อืมเหมือนกัน
อืม
น้อยหอมถั่ว
อืมหอม อร่อย อร่อย
หอมถั่วดินอย่างนี้ใช่ไหม
เนาะก๋วยเตี๋ยวโบราณ
แต่โบราณนะหอมถั่วดินถั่วลิโส
ดมมันมีกลิ่นเหมือนข่าเลย
นึกถึง นึกถึงก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในเรือเลย
ใช่ไหม
อยู่ในเรือ
ดมได้กลิ่นเหมือนข่าเลย
ในเรือเวลาไปเที่ยวน่ะ แล้วกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นแบบนี้นะ
ที่อยู่ที่อยู่ในเรือ
อืม
อยู่ตลาดน้ำอ่ะทั้งหลายแหล่อะอืม
อร่อย
โอเคกินได้
โอเคกินได้ หน้ามืดเพราะอยู่ย้อนแสง
มองไม่เห็นมือ
อันนี้อร่อยอยู่แล้ว
ที่จริงจะเอาเกาเหลาแล้วนะ